ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่รายการ Phantom Grass นั่นเองเนาะ ก็จะมารีวิวเกมนะครับผม เป็นเกม เกมนี้มีชื่อว่าไอโตเกียว Seven Sisters นะครับผมถึง คือ อย่างสเปคโทรศัพท์ผมเนี่ย มันเอามาใส่ปุ๊บมันเต็มทันทีเลยอ่ะผมเลยไม่ได้ไปทำไอ้คือเล่นเกมอื่นสักทีเนาะ ก็คือเกมนี้เล่นแล้วติดนะครับผม ก็วันนี้จะมาอธิบายสั้นๆประมาณ 20 25 นาทีละกันเนาะ จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับไอ้พวก จะ
疲れてるなら、お姉さんの膝枕で休んでく？
มาไออธิบายเกี่ยวกับไอ้พวก การเล่นหรืออะไรนะครับผม ก็
支配人さん、
ตอนแรกมันจะมีให้เราสมัคร ID นะครับผม
お仕事、お疲れ様です。
คือตอนแรกผมไม่ได้กดสมัคร ID นะ คือผมกดเข้ามาแบบ เล่นด่วนอะเล่นแบบ ไม่มี คือไม่มี คือผมไม่ได้สมัครไง ผมกดมั่วๆก็เข้ามาได้เนาะ <laughs> ก็ตัวละครผมมีชื่อว่า คิริซาวะไคนะครับผม ใครอยากจะแอดก็แอดมาได้นะ หรือใครฝึกเล่นใหม่ก็นะ
ほんと、
ก็
ちゃんと休みなさいよ。
อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมเวล50แล้ว เนาะ ก็จะมาอธิบายกันแล้วกันเนาะ มาอธิบายเลย
支配人、あくび
คือ
ともないわよ。
ตรงจัดการ แล้วก็แอดตรงฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นการฝึกของไอดอลนั่นเอง ฝึกกลุ่มก็จะเป็นแบบพวกแบบ นี่นะครับ ให้เลือกเอา ยูนิตหรือไอดอลของเรามา1ตัวนะครับผม เพื่อทำการฝึกหมู่ คืออย่างนี้ไง กดอย่างนี้ใช่ปะ เสร็จแล้วมากดอีกช่องหนึ่งนะครับ ให้เรากดตรง คือมันจะมีแบบเป็นชื่อรูป อย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ย คือ มันก็จะเป็นแบบตัวละครเดียวกันแบบนี้ คือมันจะได้ค่าบวกเยอะนะครับผม ส่วนใครที่แบบเร่งๆนะครับผม ก็คือกดไอ้พวก ของไอ้พวก B อ่ะ พวกแรง B อ่ะ ผมก็ทำกันแหละ ผมกดลวงอย่างนี้เลย อย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้นะ ไม่ได้สนใจอะไรนะ แต่คือเร่งเอาพลังไง ตอนนี้มันมีอีเวนต์ แต่สำหรับ การ์ดใบนี้นะครับผม การ์ดที่ชื่อว่าโคนี่ซังนะครับ เป็นผู้ จัดการทีมของเราเนาะ คือการ์ดใบนี้นะครับ จะมีความสามารถพิเศษก็คือจะบวกได้ทุกอันนะครับผม ทุกอันเลยทุกการ์ด จะขึ้นมา เกือบเต็มหลอดนะครับ ตัวไหนเวลต่ำๆคือจะทะลุไปเป็นเวล2เวล3เลย แต่การ์ดของผมมันจะตันแล้วไงเวล40กว่าแล้ว นะ นี่คือการฝึกกลุ่มเนาะส่วน ฝึกพิเศษนะ จะเป็นการ <laughs> มันไม่มีนะ คือจะเป็นการแบบว่าเอาการ์ด rank ต่างๆนะครับ สมมติการ์ดอันเนี้ย การ์ดเนี่ย สมมุติว่ามีการ์ดใบนี้นะ การ์ดใบเนี้ย2ใบ จะเอามา ฝึกพิเศษกันก็จะได้การ์ดอีกใบหนึ่งมานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเนี้ยแต่ว่าเป็น costume อีกหนึ่งอย่างนะ เหมือนแบบเป็นเสื้อผ้าอีกอย่างนะ แล้วก็ item อัปเกรดก็จะเป็น item แบบเป็นพวกของอัปเกรดเนี่ย อัปเกรดสายนะครับอ๋อลืมบอกไปมันก็จะมีผู้จัดการอ่ะ คือตัวละครเรานะครับผมจะมีสายด้วยนะครับ มีสายวาไรตี้ สาย ไอพวก นักร้อง นางแบบ แล้วก็ไอ นักดนตรี แล้วก็ อะไรอีกเยอะแยะอย่างอ่ะ นักเต้นอะไรพวกนี้ ส่วนการขายนะครับ จะเป็นการขาย ขายไอ้นี่ไง ขายไอดอลนะครับผม ซึ่งผมไม่เคยขายเลยบอกตรงผมงกมากอ่ะ คือไม่อยากจะขายไง
あんた、ちゃんと休みなさいよ。
มาตรงจัด unit นะครับผม ซึ่งจัด unit ก็คือจะเป็นการจัด unit ของเราให้เอาไปสู้หรือเอาไปเล่นเพลงต่างๆนะครับผม ซึ่งจะมีunit หลัก unit หลักก็คือเราจะเอา unit หลักตรงเนี้ย unit หลักก็คือเราจะเอาไป ทำการ ตีเพื่อนเราหรือตีคนที่ไม่รู้จักไอ้พวกเข้าอีเวนต์ทั้งหลายนะครับผม ส่วน unit ป้องกันนะครับผม unit ป้องกันคือ จะเอาไว้ป้องกัน
支配人、あくび、みっともないわよ。
item นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายอีกอย่างนึงแล้วกันเนาะ มาดูที่ mission นะครับ mission ตรงนี้นะครับ ถ้าหลายๆคนคือมันดีนะครับผม คือทำให้เวล up อย่างรวดเร็วนะครับผม ขนาดผม เล่นประมาณ3วัน 4วันน่ะ คือตอนแรกผมเวล20 กว่า
支配人、あくび、みっともないわよ。
เล่น 3 4 5วันเล่นแต่เนี่ยเคลียร์ mission ไปอย่างเดียว จนถึงตอนนี้ก็เวล50 กว่าแล้ว แต่ คือเวลก็ถึงมีเวลเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นให้บอกว่าเล่นนานแค่ไหนแค่นั้นเอง คือ ช่วยจริงๆอ่ะ คือต้องมีการ์ด G <laughs> การ์ด G กับ GS หรือ SS หรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ ดูเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับผม เราจะเป็นการแบบเนื้อเรื่องที่เราผ่านมาแล้ว ซึ่งผมก็ผ่านมาเรื่อยๆแล้ว คือมันเวลเยอะแล้วไง แล้วมันผ่านเยอะ
支配人、あくび、みっともないわよ。
นะ ก็คือส่วนตรง เนี่ยตรงสเกลเนี่ยนะครับผม ซึ่งมันจะเข้าโหมดในเรื่องนั่นเองเนาะ ซึ่งเนื้อเรื่องผมก็ผ่านมาเยอะมาก เยอะเยอะ คือผมจบ
支配人、あくび
ตอนแรกไปแล้วไง ตอนนี้มันจะเป็น
ともないわよ。
พวก ตัวละครเสริมอะไรพวกนี้ ตัวละครหลักผมจบไปแล้วเนาะ แล้วก็ live stream นี้นะครับผมจะเป็นการเล่นนะครับผม เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเนาะ เอาเพลงที่ผมชอบแล้วกัน ไม่ใช่เพลงนี้
どんなに遠くたって。
เปิดเสียงมันสุดๆไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกลิขสิทธิ์อะย่างแม่งอะติดมากูก็ทำใหม่แค่นั้นแหละ จบ
冗談じゃないわ、
กดเริ่มนะครับผม
準備完了です。
はっきり言
ก็ฟังเพลงไปกัน ฟังเพลงกันรอนะครับ ผมจะไม่คุยอะไรเพราะต้องใช้สมาธิเนาะ อ๋อ การกดจังหวะ กดให้ตรงจังหวะนะครับ ซ้ายกับขวา กดให้ตรงจังหวะตอนที่ไอ้รูปดาวมันเลื่อนเข้ามานะครับ นี่คือการเล่นเนาะ
冗談じゃないわ、はっきり
やっちゃうですよ。
言って本気じゃないなら今すぐにやら目をそらさないで、そういうのって理解に苦しむだけ
この感じがええんよ。
なの。Keep my keep keep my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 
歌うのは嫌なんだけど仕方ないですね。
いい加減にしてよ。ドキドキさせてよ。退屈じゃ嫌なの。今すぐねえ抱きしめてよ。強がって
可愛子ちゃんに届け、
みせてよ
私の愛。
ただ一つの想いを君に伝えたい。
ロックの真髄見せてあげるわ。
いい加減にしてよ。冷たいの君の
この感じがええんよ。
ハート感覚と今すぐねえ抱きしめてよ。
ผมจะแนะนำอะไรหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ ถ้าเล่นเกมเนี้ยห้ามเสียบชาร์จแบตนะครับผมกับเสียบหูฟังเพราะมันจะกดไม่ถนัดนะครับซึ่งผมก็กดไม่ถนัดจริงๆแหละ
言われた通りにできました。
คือตอนนี้ผมใส่หูฟังยังไงเลยกดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะก็ กากๆโชว์ไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้วันหลังจะโชว์เทพๆแล้วกันลูกนี้เฮ้ย ก็ไม่เทพเท่าไหร่หรอกครับนะ ในส่วนต่อไปนะครับผม
ほんと。
จะเป็น
ちゃんと休みなさいよ。
กัญชานะครับผมกัญชาที่ใบมันเป็นใบแขกกัญชานะครับทุยไม่ใช่แล้ว <laughs> คือ กาชานี่จะเป็นแบบสุ่มไอดอลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับ B ไม่ก็เผลอๆอาจจะได้ใบระดับ S มาด้วยนะ ผมก็เคยได้ใบระดับ S มา 2-3 เทื่อ 2-3 ทีอ่ะ ตรงนี้จะเป็น พิเศษนะครับ คือจะให้เราเติมเนี่ย เติมมาตรงนี้นะ เนี่ยเราเติม ซึ่งผมไม่เคยเติมเลยนะ จริงๆ คือผมไม่ใช่เทพทูไง คือมันจะมี มันก็จะมีตั๋วด้วยเนาะ ใช้ตั๋วหมุนเนี่ย คือตั๋วใบนี้ ซึ่งจะเล่น พวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ได้นะครับ หรือถ้าเติมจริงๆก็ให้หมุนนะครับผม แล้วก็มันจะมีโปรโมชั่นอยู่เนี่ย เห็นปะ ไอ้ที่มันเป็นรูปดาวแล้วมีเลข7ติดเนี่ย ตรงหมุน 11 ครั้งเนี่ย มันบอกการันตีการ์ด G 1 ใบ คือ มันจะแถมการ์ด G ให้เราเลย1ใบนะ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้การ์ด G คือมันได้แน่นอนอะโอเคเนาะ ก็ อันต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็น พวก การ์ด ตั๋ว special Audition นะครับผม ซึ่งถ้า คนไหนมีสะสมครบ7ใบเอามาหมุนนะครับผม หมุน1ครั้งเนี่ย 7ใบ เนี่ยนะครับ คือหมุน7ใบปุ๊บมันจะหายเลยนะ มันจะหายแล้วมันจะได้การ์ด G มาเลยฟรีๆ1อันนะ หรือหมุนตัวพิเศษทั้งหมดมันก็เหมือนนั้น มัน คือ สมมุติว่าเรามีสักประมาณ1,000อะ แล้วเราบอกกดหมุนตั๋วพิเศษทั้งหมด คือมันจะหายไปหมดเลย แล้วเราก็จะได้การ์ด G มาแบบ ก็ตามจำนวนนะครับ คือหมุน 7 หมุน 7 ใบออนิชั่น ตัวออนิชั่น 7 ใบ หมุนได้1ครั้งใช่ป่ะ ถ้ามี1,000อัน ก็คือมันจะหายไปทีละ7ใบอ่ะ 7ใบก็ได้1ตัวนะครับ ตัว M มา1ตัว 1ตัวอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค
今日のお昼は焼きそばパン。
ส่วนสเกลนะครับผมก็จะเป็นสเกลไอ้พวกตัวเนื้อเรื่องนะ คือเดี๋ยวผมจะมาสเกลให้ดูกันนะ กดเข้าไปอย่างนี้เนาะคือเวลา scout จะได้ เงินในเกมแล้วก็ EXP แล้วก็จะ ได้พวกการ์ด ไอดอลนะครับผมก็แล้วแต่แล้วก็จะมี item อีกอันหนึ่งคือเดี๋ยวจะเอาไว้ที่บายนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยก็จะได้มาอย่างนี้เนาะแล้วมันจะไปอยู่ในไอดอลสังกัดของเราเลยนะครับผม อย่างนี้ บังจริงๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะครบเดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวเรื่องมันจะออกมาเองซึ่งเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันผมจะมาอ่านในเรื่องให้ฟัง
あんた、ちゃんと休みなさいよ。
ส่วน เมนูนะครับผมเมนูก็จะเป็น ข้อมูลนะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับไอดอลไม่ใช่สิก็เหมือนการตั้งค่าครับ ข้อมูลผู้เล่นก็คือจะเป็นข้อมูลของเรานะครับผมแล้วก็จะเป็น แก้ไขอันนี้คือแก้ไขคำทักทายสมมติว่าเพื่อนเรามาดูหน้า อันนี้เราใช่ปะมันก็จะเห็นเราตรงเนี้ยคำทักทายอย่างนี้แต่ผมไม่เคยเปลี่ยนนะแล้วก็ เปลี่ยนไอดอลคือเปลี่ยนไอดอลตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนแบบอย่างนี้นี่ จะให้เราเลือกมาก็ได้นะแล้วก็มันจะเปลี่ยน ตรงนี้นะ ส่วนพื้นที่หลังก็จะเป็นพื้นที่ตรง ไอ้ด้านหน้านั่นนะครับผม เป็นตรงด้านหน้าตอนที่เราเข้ามาตอนแรกๆนะครับผม แล้วก็มีประวัติการทักทายนะครับการประวัติการทักทายก็คือเวลาเพื่อนเราทักมาอะไรประมาณนี้หรือเราทักไปหาเพื่อนนั่นเองเนาะ เพิ่ม strength ก็คือเพิ่มจะเป็นเพิ่มการ จะเป็นพวกบวกไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่เอาไว้ไปทำอะไรต่างๆนะครับผมก็จะมี SP กับ CP นะครับผม SP ก็คือจะเอาไว้ scout นะครับผม scout ของไอ้เนื้อเรื่อง SP ก็จะเป็นเอาไว้พวกเล่นหรือเข้า battle นั่นเอง battle มันจะมี
支配人、あくび
นี่นะครับผม
ともないわよ。
คือ battle screen นี่นะครับผมก็จะเป็นการ คือ battle เอา item อะครับผม battle เอา item คือถ้าได้ item ครบ ปุ๊บก็จะได้เป็นการ์ดอย่างนี้ออกมานะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มา3ใบละเดี๋ยวผมก็จะเนี่ยอีก1ใบอะ เนี่ย ผมล็อกแล้วมันจะมีโล่กัน item นะครับเวลา เขามาตีหรืออะไร แล้วก็เวลาเขามาตีนะครับอย่างที่บอก unit ป้องกัน นั่นแหละคืออย่าเอามาป้องกันตรงส่วนนี้นะครับผม
はーい、夢のお姉さんですよ。
แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผม
かわいい子はみんなカモン。
แจ้งเตือนก็คือจะเป็นการ พวกเพื่อนมาทักหรือคำขอร้องเป็นเพื่อนนะครับผม กล่องของขวัญก็มีเอาไว้รับของขวัญนั่นเองเนาะ อย่างนี้
ほんと。
แล้วก็ประกาศนะ ประกาศจะเป็นพวก
ちゃんと休みなさいよ。
อีเวนต์อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็นี่เริ่มแล้วตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ตรงสีฟ้าอยู่ด้านบน คือจะเป็นอีเวนต์ ซึ่งอีเวนต์น่ะผม เท่าที่ผมเดานะ มันจะมี3หลักๆอีเวนต์ คืออีเวนต์ที่ทำให้เรากดไอ้พวกตรงเล่นอันนั้นนะครับผม แล้วก็ จะเป็นการ เอา unit ของเราไปตีกับของเขาเนาะ แล้วก็ ทุกๆอีเวนต์นะครับผม จะมี ใครได้อันดับสูงสุดก็จะมีการ์ด G แถมเข้ามานะครับผม ซึ่ง อีเวนท์ที่แล้วที่ผมเอา unit ตัวเองไปตีกับเขาอะผมก็ได้มา1ใบเนาะ
ほんと。
ใบนี้
ちゃんと休みなさいよ。
ใบนี้เลยเนี่ย ใบนี้นี่ นะ ซึ่งมันเป็นสายวาไรตี้ไง ผมก็เป็นสายวาไรตี้เหมือนกัน คือผมเลือกสายวาไรตี้ ทำไมผมถึงเลือกสาย
ナナスタってちょっと学校みたいよね。いろんな年の子がいて、賑やかで。
วาไรตี้ ผมพูดให้จบก่อน ทำไมผมถึงเป็นสายวาไรตี้นะ ตอนแรกคือ ใครที่เข้ามาใหม่ๆนะ มันจะมีการ์ดจีให้อยู่แล้ว1ใบ คือเป็นนี่ ใครนะ มิซึบิ มิซึบิ แต่ผมชอบเรียกมันว่า มิซึบะ เพราะมัน ยังไงมันเข้ามาดีกว่าเนาะ มิซึบะการ์ดจีนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้มันมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือจะให้ผู้เล่นใหม่ได้การ์ด S มาฟรีๆ1ใบ การ์ด SS อ่ะ ซึ่งผมเอาการ์ดใบนี้เว้ย แล้วมันเป็นสายวาไรตี้ ผมก็เลยเอาสายวาไรตี้มาเลย ซึ่งวาไรตี้ผมก็มีเยอะนะ สายวาไรตี้อ่ะ ดูผมมีอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ มี7ใบอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ว่าอะไรนะ ทุกคนจะมีสายของตัวเองเนาะ ก็ตามนั้นละครับผม ก็เดี๋ยวทำอะไรดี เล่นปิดท้ายเนาะ
支配人、あくび
คือแก้มือตอนแรก
ともないわよ。
<laughs> ตอนแรกแล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผม battle ให้ดูก่อนดีกว่า การ battle นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือมันจะมี battle โดยไม่เลือกสะสมไอเทมนะ แต่ผมเลือกสะสมไอเทมดีกว่า เพราะว่ามันจะได้การ์ดมาครบๆสักทีนะเอง battle เลย การ battle นะครับผม คือ จะเป็นการใช้ PS ตรงนี้นะครับ หลอดสีฟ้าๆตรงนี้ อ่ะ คือประมาณ 100 นั่นเอง 101 นะ ก็ดูไปนะครับว่าเราสู้ได้ไหม ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็จะแพ้แล้วเราก็จะเสีย GS ไปฟรีๆนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเสียไปฟรีๆกูก็อด battle นะไอ้กูก็อดไอ้อันนั้นนะ กูคืออดไอเทมที่เราอันนั้นไง คือกดอดไอเทมที่เราจะเอามาแล้วมันจะไม่ครบสักที คือผมก็จะครบแล้วไงเหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้ว อย่าดูแค่เวลนะครับผม battle กับคนนี้อ่ะ ดูดิ ไอ้พวกเวลสูงๆคนโหดอย่าไป battle ด้วยเลยครับ เชื่อผมตีทีเดียวตายเลยแหละ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งการต่อสู้ battle มันก็จะมีอีกอย่างคือ ถ้าให้เรารอนะครับ หน้าจอโทรศัพท์เราดับแน่นอนนะครับ ผมก็เลยไม่รอ ได้มาแล้วนะครับผม แล้วเราไปดูกันอีกที
あんた、
นี่ มาดูกล่องของขวัญดีกว่า
ちゃんと休みなさいよ。
นะ แล้วก็จะได้การ์ด SS มานั่นเองนะครับผม
あんた、ちゃんと休みなさい。
เข้าไปดูกัน เข้าไปดูกัน
支配人、あくび、みっともないわよ。
ตรงไหนวะ นี่ ซึ่งมันจะแตกต่างไงตรงนี้ใช่ป่ะ SS เนี่ย ไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะ คนเดียวกันเลยแหละ นะ เห็นป่ะ คนเดียวกันนะ นี่ นะ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ ตรงเนี่ย มิซึโนะโมริ โลนะ ชุดหูกระต่าย นี่คือจะเป็น เหมือนจะเป็นของหายากอะไรประมาณนี้นะครับผม นะ มันก็จะมี SS ต่างกันไปนานานะครับผม ซึ่งผมนะ สำหรับผมแล้วผมชอบนะ เนี่ย คนนี้ผมชอบนะ จริงๆผมชอบ น่ารัก น่ารัก ซึ่งเนื้อเรื่องก็ จะทำให้เราอินไปด้วยนะครับผม
支配
อ่ะ
あくび
ก็
ともないわよ。
คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ แต่คลิปหน้านะครับเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันเนาะตั้งแต่ของฮารุฮิ ไม่ใช่ฮารุฮิเดฮารุ ฮารุฮิเป็นของไอ้อันนั้น ฉันนี่แหละพระเจ้า อนิเมะนะครับผม ก็ถามว่าจะย้อนกลับไปดูยังไงนะตอนเนื้อเรื่องอ่ะ
支配人、あくび
ก็ดู กดดูที่เนื้อเรื่องนะครับผม
ともないわよ。
มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่ เนี่ยคือบทนำตอนหนึ่งตอนที่เราเข้าเกมมานั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องอีเวนต์นะ เนื้อเรื่องอีเวนต์ เนื้อเรื่องปีใหม่ คือจะใช้ เนี่ยไอ้พวกนี้ เนื้อเรื่องปีใหม่ พวกนี้ ผมครบแล้ว เดี๋ยวค่อยเอามาอ่านให้สวิตให้ท่านผู้ชมฟัง โอเคเนาะ ก็นี่ผมเพิ่งเปิดไปเองนะ เฮ้ย ไม่ดิ นี่ตรงอีเวนต์ตรงนี้ นี่ผมเพิ่งเปิดไป คือจะเป็นใช้การ์ดนะครับผม ต้อง มันจะเป็น แล้วมันจะมีไอเทม ใช่ ไอเทม กดที่อื่นๆ นี่คือจะเป็นโล่กันไอเทมนะครับ ที่ผมเอาไว้กันในพวกไอเทมที่เวลาเขามาตีแล้วเขาจะไม่ได้ไอเทมไปนั่นเอง เพิ่มไอดอลสังกัดก็หมายถึงจะเพิ่มคลังในไอดอลนั่นเองเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมเอาไว้เปิดเนื้อเรื่องนั่นเอง เปิดเนื้อเรื่องอีเวนต์เนาะ ส่วนนี้ขยายหอพักก็จะมีหอพักเวลาไอดอลในสังกัดเราเต็มเราก็ย้ายไอดอลในสังกัดไปไว้หอพักได้นั่นเองเนาะ ก็ซึ่งก็จะมีแต่ตัวเดิมๆแหละ พลังไม้หรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นการ เป็นเหมือนตัวช่วยของอีเวนต์นะครับผม เทพทูเท่านั้นแหละครับที่จะเติมซื้อแล้วมาใช้กับอีเวนต์น่ะ จริงๆ ก็ วันนี้นะ ก็
支配人、あくび
อยาก
ともないわよ。
จะเล่นสักรอบอ่ะ ก่อนจะไปอ่ะ แต่มัน รอนานไงเนาะ ก็ เอาไปว่าไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะครับผมก็ จะมีตั้งค่าการเปลี่ยนชื่อหรือเชื่อมต่ออย่างนี้ด้วยนะครับผม ตั้งค่าก็จะเป็นตั้งค่าอย่างนี้ นะครับผม ก็เอาไว้ไปตั้งค่ากันเองแล้วกัน
あんた、ちゃんと休みなさいよ。
ก็สำหรับรายการ Phantom Trust วันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะมาดูเนื้อเรื่องกันเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แหม โทรศัพท์กูนี่ เท่จริงๆเลย